สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูหนิงในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันในหน้า 60 ถึง 62 นะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดเรามาทบทวนก่อนเรื่องหน่วยการวัด ให้นักเรียนสังเกตที่ไม้บรรทัดนะคะ ที่เราจะใช้วัด ไม้บรรทัดโดยทั่วไปก็จะมีช่อง 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ ไม้บรรทัดมาตรฐานจะมีหน่วยการวัดเท่ากับ 30 เซนติเมตรในแต่ละช่องของตัวเลขเลข 0 ถึงเลข 1 เราจะอ่านว่า 1 เซนติเมตรนะคะคำว่าเซนติเมตรเราจะใช้ตัวย่อคือ ซม.จุด ใน 1 เซนติเมตรก็จะมีตัวขีดย่อยๆนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูจะมีขีดเล็กๆ อันนั้นเราจะเรียกว่า 1 มิลลิเมตรนะคะ 10 มิลลิเมตรจะเท่ากับ 1 เซนติเมตร และ 100 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 1 เมตร เวลาเราใช้วัดความยาวนะคะ เราก็จะใช้เป็นไม้เมตรในการวัดนะคะ เพราะว่าในไม้เมตรเนี่ยมันจะมีหน่วยการวัดให้เราถึงกับเท่ากับ 100 เซนติเมตรนะคะ เรามาดูมาตราการวัดนะคะ หรือหน่วยในการวัด หน่วยในการวัดก็จะมีมิลลิเมตร เซนติเมตร และก็เมตร มิลลิเมตรจะเล็กกว่าเซนติเมตร เซนติเมตรจะเล็กกว่าเมตร และเมตรจะเล็กกว่า กิโลเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นการ เปรียบเทียบในการวัดนะคะ 10 มิลลิเมตรก็จะเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรจะเท่ากับ 1 เมตร 1,000 เมตรจะเท่ากับ 1 กิโลเมตร นักเรียนก็รู้จักหน่วยการวัดแล้วนะคะ มาตราการวัดแล้วนะคะ ว่าอะไรใหญ่กว่าอะไรและอะไรเล็กกว่าอะไร ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 60 ก่อนนะคะ แบบฝึกหัดในหน้า 60 นะเป็นเรื่องการคาดคะเนความยาวนะคะ ที่เราเรียนกันไปเมื่อวานนี้นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขนะคะ ให้เหมาะสมกับหน่วยที่เขาให้มานะคะ หน่วยที่ให้มาก็จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรและเมตร นักเรียนต้อง นึกถึงความเป็นจริงนะคะ ก่อนที่เราจะคาดคะเนตัวเลขลงไป ดูที่ข้อ 1 เก้าอี้ครูสูงประมาณ เท่าไหร่คะ เป็นเซนติเมตร เราจะใส่ตัวเลขอะไรดี ใส่แค่ 10 เซนติเมตรได้ไหม นะคะ 10 เซนติเมตรยังไม่ถึง 1 ไม้บรรทัดเลยนะคะ นักเรียนก็ใส่ตัวเลขให้เหมาะสมกับความจริง ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ยาวประมาณเท่าไหร่ดีนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรมาให้นะคะ ให้เติมตัวเลขให้เหมาะสม ทีนี้มาดูข้อ 4 ข้อ 4 นะคะ ระยะทางจากโต๊ะนักเรียนถึงชั้นวางหนังสือเขาให้หน่วยมาเป็นเมตร นะคะ เราจะใส่ตัวเลขอะไรดีนะคะ ระยะทาง เป็นเมตรนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาความเป็นจริงนะคะ แล้วก็คาดคะเนให้เหมาะสมกับหน่วยที่เขาให้มานะคะ ในหน้า 60 ก็จะเป็นเรื่องของการคาดคะเนความยาว นักเรียนก็ลองทำเองนะคะ ต่อไปเป็นหน้า 61 หน้า 61 นะคะ จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบความยาว หน้านี้ก็จะมี 2 ข้อนะคะ นักเรียนดูที่ข้อ 1 ก่อนนะคะ ข้อ 1 เขาให้นักเรียนเปรียบเทียบความยาวจากสิ่งของจากรูปแล้วเติมข้อความที่ยาวกว่าหรือสั้นกว่า นักเรียนดูที่รูปนะคะ เขาก็จะมีรูปไม้บรรทัดมาให้นะคะ แล้วก็มีรูปกิฟต์ รูปโบ รูปนาฬิกา รูปสร้อยข้อมือ แล้วก็รูปหวีนะคะ รูปไม้บรรทัดก็จะเป็นหน่วยการวัดของเราเป็นเซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็มาตอบคำถามนะคะ ในคำถามเขาจะถามว่าสร้อยข้อมือ แล้วก็มีช่องว่างให้นักเรียนเติม กับนาฬิกา ก็คือให้เปรียบเทียบสร้อยข้อมือกับนาฬิกา สร้อยข้อมือ เป็นตัวตั้ง นักเรียนต้องดูว่าสร้อยข้อมือสั้นกว่าหรือยาวกว่า ให้เติมนะคะ ต่อไปหวี เปรียบเทียบหวีกับโบติดผม หวีเป็นตัวตั้ง เราก็ดูว่าหวีสั้นกว่าหรือยาวกว่าให้นักเรียนเติมนะคะ ต่อไปกิฟติดผมกับหวี กิฟติดผมเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเราก็เอากิฟติดผมมาเปรียบเทียบกับ หวีว่าอะไร สั้นกว่าหรือยาวกว่า กิฟสั้นกว่าหรือยาวกว่าหวีนะคะ พิจารณาที่ตัวตั้งนะคะ ก่อนจะเติมคำว่าสั้นกว่าหรือยาวกว่า ต่อไปข้อ 2 นะคะ เขาให้เราเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของที่กำหนดให้แล้วเติมคำตอบ นักเรียนก็มาดูที่รูปนะคะ รูปแรกเป็นรูปของริบบิ้นยาว 25 เมตร รูปที่ 2 ผ้าตัดเสื้อ 50 เมตร รูปที่ 3 ขดลวดยาว 32 เมตร รูปที่ 4 สายไฟยาว 100 เมตร ทีนี้มาดูที่คำถาม คำถามเขาถามว่าสิ่งใดยาวที่สุด นักเรียนก็มาดูว่า อะไรนะคะ ยาวที่สุด 25 50 32 100 นะคะ นักเรียนก็ดูว่าอะไรมันมีค่ามากที่สุดก็เติมลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ผ้าตัดเสื้อยาวกว่าริบบิ้นกี่เมตร นักเรียนก็มา เปรียบเทียบนะคะ มีคำว่ายาวกว่าเราใช้วิธีการลบนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าตัดเสื้อยาวเท่าไหร่คะ ผ้าตัดเสื้อยาว 50 เมตร ริบบิ้นยาวเท่าไหร่ ริบบิ้นยาว 25 นักเรียนก็เอาผ้า 50 เมตรลบด้วย 25 นะคะ เหลือเท่าไหร่ก็เติมคำตอบลงไป อย่าลืมใส่หน่วยเป็นเมตรด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ขดลวดสั้นกว่าสายไฟฟ้ากี่เมตรเรามาพิจารณาดูขดลวดยาวเท่ากับ 32 เมตร สายไฟฟ้ายาว 100 เมตรนะคะ สายไฟฟ้ายาวกว่าเราก็เอาสายไฟฟ้า เป็นตัวตั้งนะคะ เราก็เอา 100 ลบด้วย 32 นะคะ ก็ลบแล้วเหลือเท่าไหร่เราก็เติมคำตอบลงไป อย่าลืมใส่หน่วยเป็นเมตรด้วยนะคะ หน้า 62 นะคะ เป็นเรื่องเปรียบเทียบความยาวและความสูงของสิ่งต่อไปนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้พิจารณาที่ตัวตั้ง แล้วให้เติมคำว่าสั้นกว่าหรือยาวกว่านะคะดูที่ข้อที่ 1 ข้อ 1 นักเรียนทำไปพร้อมคุณครูเลยก็ได้นะคะ แต่ต้องช่วยครูอ่านโจทย์ด้วยนะ ข้อ 1 ซองจดหมายยาว 18 เซนติเมตร ดินสอยาว 12 เซนติเมตร ซองจดหมายเป็นตัวตั้ง ซองจดหมายสั้นกว่าหรือยาวกว่า นักเรียนก็ เติมเองนะคะ เติมไปเลย ต่อไปข้อ 2 เนตรดาวสูง 165 เซนติเมตร ภาคินสูง 170 เซนติเมตร เนตรดาวเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเราจะเติมว่าเนตรดาวเตี้ยกว่าหรือ สูงกว่านะคะ ข้อ 3 ความยาวของห้อง 20 เมตร ความกว้างของห้อง 16 เมตรนะคะ ก็ให้เปรียบเทียบความกว้างกับความยาวนะคะ ความยาวเป็นตัวตั้งนะคะ เราก็ดูว่าความยาวเนี่ยจะยาวกว่าหรือสั้นกว่านะคะ ต่อไปข้อ 4 เข็มกลัดยาว 2 เซนติเมตร ยางลบยาว 3 เซนติเมตร เข็มกลัดเป็นตัวตั้งนะคะ เราก็จะมาดูว่าเข็มกลัดเนี่ยสั้นกว่าหรือยาวกว่า นักเรียนก็พิจารณาที่ตัวเลขนะคะ ข้อ 5 พัดลมสูง 50 เซนติเมตร โทรทัศน์สูง 75 เซนติเมตร นะคะ นักเรียนก็พิจารณาที่ตัวเลขนะคะว่าพัดลมเนี่ยควรจะสูงกว่าหรือเตี้ยกว่านะคะ ตอนนี้เรามาดูที่ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 เขาจะให้หน่วยมาไม่เหมือนกันนะคะ อาคารเรียนสูง 12 เมตร เสาธงสูง 1,600 เซนติเมตรตอนนี้เรามาดูหน่วยก่อนนะคะคำว่า 12 เมตร ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นเซนติเมตร ก็จะได้เท่ากับ 1,200 เซนติเมตรนะคะ เสาธงสูง 1,600 เซนติเมตร ถ้าเทียบเป็นเมตรก็จะเท่ากับ16 เม ตร นักเรียนก็มาพิจารณาดูว่าอาคารเรียนจะสูงกว่าหรือเตี้ยกว่านะคะ จากที่เราเทียบเป็นเซนติเมตรให้เหมือนกันแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 7 สมุดบันทึกยาว 15 เซนติเมตร กระดาษยาว 22 เซนติเมตร สมุดบันทึกเป็นตัวตั้งนะคะ เราควรจะเติมคำว่าสั้นกว่าหรือยาวกว่า ต่อไปข้อ 8 โต๊ะครูยาว 1 เมตร 50 เซนติเมตร โต๊ะนักเรียนยาว 60 เซนติเมตร ทีนี้นักเรียนก็ดูนะคะ ถ้าโต๊ะครูเนี่ยเอามาเปรียบเทียบเป็นเซนติเมตร โต๊ะครูจะได้เท่ากับ 150 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนักเรียนดูซิว่าโต๊ะครูเนี่ยจะยาวกว่าโต๊ะนักเรียนหรือสั้นกว่าโต๊ะนักเรียน นักเรียนทำแบบฝึกหัดครบทั้ง 3 หน้าแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหนิงก็ เหมือนเดิมนะคะ ฝากเรื่องการดูแลสุขภาพของนักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนปลอดภัยจากโรคร้ายโควิดนะคะ ให้นักเรียนสวมแมส ล้างมือ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ไม่ออกไปวิ่งเล่นนอกบ้าน ตั้งใจเรียน อ่านหนังสือทบทวนทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ